ว้าว โอเค อุ๊ยพี่เขาโอ๊ยอ๋อเตรียมเสริมพี่ต้องเสริมมาให้ขอบคุณค่ะหมดยังคะ อ๋อเหลือหมอนเดี๋ยวจะไปต่อ นี่คาเฟ่แม่มดนะจ๊ะซื้อตั้งแต่บนเขานะจ๊ะบอกมา ร้านอยู่1 วันจ้าหายนะอีกแล้ว
ลุงยังขำอ่ะคาเฟ่ก็ปิด
ไปทะเลหมอก ก็ไม่เจออุตส่าห์พัก2 คืนไม่เจอ
ไม่ธรรมดา
จ้า เอาละฮะ
ตรงนี้แหละ เหมือนอาหารญี่ปุ่น
อุ้ยงั้นเรากินข้าวนี่เลยยังไงมี food and drink กาแฟในสวนของจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะอ๋อ เข้าข้างไหนนี่ไง ขอบคุณค่ะคั่วไก่มาแล้วจ้า นี่อร่อยเหมือนตำไทยอ่ะ
อะไรนะ
รสชาติตำไทยอร่อยนะ
เขามาทำงานแล้วแต่เขาก็ต้องการจะสร้างรายได้เพิ่มคืออยากได้ขั้นพิเศษเพิ่ม นี่ที่มองทะลุนะ
เชิญค่ะ โอ้
มึงเอาลาเต้เย็นปะ
ลาเต้เย็น2ค่ะ มีขนมนะคะไม่มีเค้กอยากกินเค้กอยาก
อันใหญ่ มีเค้ก
กัน
เค้กไม่มีค่ะมีแต่เป็นขนมปังโรตี
โอ้ กิจกรรมอะไรนะคะ
เป็นคนนึงนะคะเพราะว่าจำคนไม่ได้
เราให้แก้วสตาร์บัคอะค่ะ
โอ้แกสตาร์บัค
มีน่าจะเลิกผลิตแล้ว เป็นของ
เหรอคะ limited
มีอันเดียวเหรอคะ
มีหลายรางวัลค่ะ แต่ว่าเราให้โต๊ะละท่านนะคะ
โอ้ หรือใช่เอ้ย
ไม่ต้องกูเอง
ร้ายกลายเป็นดีไง เนี่ยหายนะ2 คนอ่ะจับมือรวมกันเป็นหนึ่งเนี่ยแล้วก็หยิบเอาไหมล่ะ
อยู่ไหมคะว่า
แต่มีคนได้แล้วนะคะ
อุ้ยแล้วก็หมดแล้วนะคะ เสียใจด้วยนะ จ้า
ร้านนี้นะคะ ไปส่งเราที่ที่พักนะคะ ไปจ้า
ระวังนะจ้าพี่จี้เร็ว
พี่จีนั่งหน้า
ไม่นั่งหน้ามีคนนั่งอยู่
เอาเหรอ โอเค
ขอบคุณนะ
เราไม่
เหมือนลืมอะไรก็ไม่รู้เรามาแค่นี้ใช่ปะ
ลืมอะไรนะ ใช่
ไม่น่าลืมแล้วค่ะ อาหารญี่ปุ่นในเพชรบูรณ์ พาเรามาส่งด้วย ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
เอา
<laughs>
ยัง
อะไรนะ
นี่ก็ยังอยากพูดต่อ
เดี๋ยวพูดต่อไม่มีรถไม่มีรถ เออ
จิตวิญญาณการให้แบบญี่ปุ่นเนาะเขาเรียกว่าอะไรนะโอโมเตนาชิอ่ะ
อ๋อ โอเค อาริกาโตโกไซมัสเอ้ยอย่าพูดอยู่แย่งพูดดิอาริกาโตโกไซมัสขอบคุณค่ะบ๊ายบายไซโยนาระนะคะ
รสชาติหน่อยมันถึงจะกระเดือกลงไปได้ถ้าเกิดไปกินซูชิ
โอ้
แล้วไงต่อนะ
ถ้าเกิดว่าไปกินซูชิโรงเรียน
เออ
ไปกินข้าวกล่องโรงเรียนแดกไม่ลง
ทำไมอ่ะ
อ๋อมันจืด
มันคาอยู่ที่คอ
ซื้อขนมไปกินขนมเราหมดไปเซตหนึ่งแล้วมันคือตลาดนัดค่ะไก่ทอดไก่ทอด ที่นี่มันคือมะขามเยอะใช่ไหม
เมืองมะขามหวาน
เมืองมะขามหวาน
จะมาขามจริงจะแม่จะทอดจะย่า
อุ้ยชอบกูโคตรชอบอะถังแตกอะ
แปลกเลย
พิซซ่าเขาเรียกพิซซ่าหน้างา
แม่ข้าวปูไหมคะ เลือกได้เลยนะคะ10 บาทเท่านั้นค่ะ
ดูมันน่ากินดีอะ เอาไหมเอาไหมไปวัยรุ่นข้ามถนนไปเร็วที่นี่คือเตรียมน้ำท่วมเหรอ เนี่ยเขาเตรียมกระสอบอะเตรียมน้ำท่วมโอ้ยมึงรถเทพอะ โอ้โหโทษนะคะอยู่กี่วันคะเนี่ย
ไหนอ่ะ
ตรงไปเลี้ยวซ้าย นี่จ้ะไอเลิฟ
จำไม่ได้จริง
บุญบังไฟเดือนหก
ๆเกี่ยวอะไรกันอีก
เอาเหรอเฮ้ยซอยไหนซอยรถที่ออกมาปะ ชื่อร้านคือโคตรเท่ ชื่อร้านว่า
สู้ผี
ข้าวมันไก่ข้าวขาหมูข้าวหมูทอดข้าวหมูแดงจังหวะที่กูแบบทำกระเป๋าตังค์หล่นแล้วกูรีบคว้ามับใช่ปะ ข้าวกูแตกเลยมึงดูดิ You so sexy lady
อ๋อ ตอนนี้เบจี ต่อเนี่ยพี่เนี่ย มันไม่อิ่มอ่ะ
ก่อนหน้านี้เรากินอะไรคะ
มันเป็นเพราะอะไรวะ
เป็นเพราะเราอ้วนค่ะ
นี่อะไรอ่ะนี่มันคือ
สังทองลูกแม่
ไม่ใช่มันคืออะไร
ขนมปังชื่อว่า
ฮอกไกโด
ฮอกไคโดมิลกุตอนนี้กินอะไรบ้างคะ
เจียวน้ำใช้ชิมเจียว
อ๋อเกี๊ยวน้ำมันไม่มีเส้นด้วยเนาะมันก็แบบไม่ค่อยอยู่ท้องมันเสียดายอ่ะ หมดไส้แล้วหมดแล้ว
ซื้อมาลองเหรอ
นี่คือวัยผู้ใหญ่
เหมือนหลานพี่มากเลยอ่ะพูดเล่นๆนะนี่ว่าบูมแมลงไหม
ใช่ หัวใจผมสลายฮะมุงใช่ปะชาเดอร์
ใช่แล้ว
ไม่รับไม่นอน
ก็กลับไปบ้านหนูแม่เฮ้ย กี่โมงแล้ววะเนี่ยมาเปิดดูโทรศัพท์ไปโรงเรียนไม่ทันแน่เลยอะพี่หนูดูเวลา 7:25 อ๋อ กูกลับมาบ้านตอนเย็นกูแค่มานอนพักเฉยๆแบบเนี้ยจริงๆพี่หนูแบบ
จะหามากถ้ามึงแต่งตัวแล้วออกมาเลยอะ ไออ๋อมเคยเป็นดิมันนอนตอนเย็นแล้วมันตื่นมาตอน5 ทุ่มอะอาบน้ำพ่อนั่งดูข่าวอยู่ข้างนอกมันก็บอกพ่อตื่นเช้าจังปุ๊บใส่ชุดพละแล้ว5 ทุ่ม เร็วๆค่ะทำเวลาค่ะนี่ค่ะเก็บหมดแล้วค่ะ เก็บหมดแล้วค่ะเหลือ
กด fast forward
ไปค่ะวิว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 มันหนีบโดนไหมเนี่ยมันเรียบให้ไหมเนี่ย
มันมีกระจกอยู่นี่หว่า
นั่นคือกระจกเขานะคะ เราจะฝากกระเป๋าไว้ก่อน
ก็คือเจอรูปนี้กูไปก็คือบัฟทุกคนอะ
บัฟเคย
บัฟ
บัฟ
บัฟแล้วอะคือว่าหนาวมาก หนาวมากถึงมากที่สุดซ้อมเพลง
ขิงไปหนึ่งมาร์คฟ้าพื้นดิน โดโด เอ๊ะทำไมขากลับมันหนักกว่าเดิมวะ ยังฮะยังหนีบไม่เสร็จนะ ข้าวมันไก่ปนหมูกรอบนะคะ
ได้ค่ะ
นี่ น้ำจิ้มโอ้โหถ้วยร้อน
มีน้ำจิ้มแบบสองแบบเลย
ต้องอร่อยแน่เลยดูก็รู้แบบ น่าอร่อยมาก
ไหน
ซุปอร่อยมากอุ้ย เออกินได้ อร่อยมากชอบน้ำซุปมากอ่ะเดี๋ยวถามเขาไม่มีพริกเผาค่ะ ถามได้ค่ะไม่มีพริกเผาเหรอคะ
ตก
อ๋อที่นู่นก็จะมีพริกเผา
ใช่คนต่างจังหวัดจะไม่รู้ว่าคนจันทร์เขาจะกินแบบว่าข้าวมันไก่แล้วก็จะมีพริกเผาแบบหยำๆเข้าไปด้วยอะไรเงี้ย ไว้ลืมเป่า เชียร์ เออ
เจอกันจันทบุรีนะคะคืนนี้คืออะไรอ่ะ
ซดเป็นน้ำชาเลยนะฮะ นั่นไงสามล้อนั่นน่ะ มันแต่เราเคยเห็นมันมีสามล้อแบบสองแถวอะเคยเห็นป่ะที่มันนั่งแบบสองแถวข้างๆอะหรือจะไปแท็กซี่
แท็กซี่ไม่มีนะแท็กซี่นะเป็นแท็กซี่ป้ายดำ
มารับเหมาใช่ป่ะ
ไปทั่วจังหวัด
ทั่วประเทศเลยเหรอ
ใช่
เห็นตอนที่มันขี่ผ่านอะมันจะมีตุ๊กตุ๊ก มี
มันไม่ใช่รถส่วนตัวเขาใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้เลย ไม่ใช่ไม่ใช่แบบนี้แล้วเราจะไปยังไงอะในที่สุดเราก็ได้มาแล้วค่ะเมื่อวานนั้นมันปิด The Wish Cafe ฉันไม่ยอมแพ้คุณหรอกค่ะเอาเข้าไปเลยค่ะ ไม่ได้ทาปากทาปากเลย ว่าจะทั้งแต่อยู่ในโรงแรมแล้วหน้าไม่ทา โต๊ะมันโยกมาข้างหน้า เฮ้ยอร่อยนะ
อร่อยปะ เราคิดว่ามันเหมือนอยู่ที่จันทร์ปะ
ใช่
มันได้เล็ก
อ๋อนึกว่ามันเล็กมันไม่ได้แบบเท่านี้
มันไม่เห็นรูป
ไม่เห็นเลยนี่จ้ะสั่งมา นี่นะจ๊ะมา2 1 2อาจจะเล่าให้ฟังว่าตอนแรกเราสั่ง ว่าขนมปังเนยนมสองที่เราก็เลยคิดว่ามันจะได้เป็นแบบสองแผ่นที่ละสองแผ่นสั่งว่าสองที่
สองที่ค่ะ
ที่ที่ได้คือ
อย่างละหนึ่ง
ได้คนละกระทะค่ะ อ่ะรีวิวหน่อยค่ะเป็นไงบ้างคะรสชาติ
อร่อยมากนัว
กาแฟหรือส้มตำเนี่ยนัว
อันนี้ก็
เดี๋ยววิช่วย
ไม่ดี
งำเป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากค่ะ
อ่ะขนมปังหอมตอนอบมึงรู้ป่ะสิ่งที่มันทำให้หอมคือความร้อนของเตาอบอะที่มันโดนกับพวก ingredient อะนี่มีความรู้ว่ามาเที่ยวก็ยังต้อง หอบงานมาทำด้วยคนดี สีสำนักงานมากๆฮะ
ขอเบอร์หัวหน้าหน่อยค่ะ ขอเบอร์หัวหน้ามึงอะค่ะ
เอ้ยขนคอมขึ้นภูมาแล้วไปทำบนนู้นมาแล้วก็ยังไม่เสร็จ เอาไปกลางทำตรงเคาน์เตอร์เซเว่นทำไมพี่ไม่ถ่ายรูปไว้วะโต๊ะที่เขาแบบเอาไปแลกของอ่ะเขาก็มองก็เลยสะกิดว่าพี่จี้ไปซื้ออะไรมากินมาหน่อยสิซื้อน้ำ
เซเว่น
อ๋อ
ตำข้าวโพด
แล้วก็
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแต่3 ชั่วโมงที่แล้วก็ยังอยู่ นั่งนานจนกินข้าวรอบที่ 2แล้วนะจ๊ะอุ้ยตาแซ่บหลาย
มันไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะแต่ว่า อร่อยมาก
อุ้ย คิดถึงคิดว่าอีพ่ออีแม่อร่อยมาก
เขาใส่อะไรมา แกงอะไรยะนาว
สดสดสด
ใบยะนาว
แกงขี้เหล็ก แกงหน่อไม้สดเร็วทำเนียม
อ่ะ ปุ๋ง
เฮ้ยชีปากแตก เหมือนฉีดฟิลเลอร์ปากมานะตอนนี้คนเลยถ่ายจานเปล่านะ
ฮะ หาสีรุ้งมันเป็นสีรุ้งอ่ะ
อ๋อสีลุงค่ะ เรามาตั้งแต่กี่โมงนะ
บ่ายโมง
มาตั้งแต่บ่ายโมงกับ6 โมงเป๊ะนะคะเมื่อวานไม่ได้มาแล้วไงหนำใจก็คืออยู่ไปเลยครึ่งวันจ้ะกลับแล้วจ้ากาแฟอร่อยอาหารอร่อยเขารอแล้วจ้ะ <laughs> แท็กซี่มารอแล้วพี่จี้เราแล้ว เฮ้ยพี่จี้ รีบไปจริงๆแล้วนะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณนะคะคุณลุงกลับมาให้ดีนะคะบ๊ายบายพี่จี้
สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะคะ เจอกัน ทริปหน้าเจอกัน
จะไม่ร้องไม่ร้องเราอะร้องหรือเปล่าซุมตาจะไม่ร้องจ้า
กลับดี
บ๊ายบาย
ไม่เป็นไร
ทริปหน้าไม่ต้องมาแกล้งฉันอีกนะ ถ้ามานั่งรถคันเดียวกันก็บอกนะ
ขับตั้งนาน
การขับได้ไงก่อน บ๊ายบายเจอกันนะอ๋อ ไม่ระยอง ใช่ค่ะ2 ที่ชั้นบนใช่ไหมคะ
สองที่สุดท้าย เหลืออยู่แค่นี้ค่ะ
กี่ทุ่มนะคะ3 ทุ่มใช่ไหมคะ
3 ทุ่มตรงใช่ไหมคะ
สงสารพี่จี้เอาจริงๆเป็นผู้หญิงที่สตรองมากแล้วนี่นั่งคนเดียวก็คือนั่งจากหล่มสักเพชรบูรณ์ไปขอนแก่นแล้วต่อจากขอนแก่นไปบึงกาฬอีก5 ชั่วโมงวันเดินทางที่มาถึง เราอะเดินทางจากระยองพี่จี้เนี่ยขึ้นจากพัทยาก็คือจากระยองแล้วเขาก็จะมาจอดที่พัทยาแล้วซึ่งเราไม่รู้เลยว่าเขาอะก็ขึ้นต่อจากเราแล้วที่สำคัญคือเขานั่งอยู่ข้างหน้าเราจนเกือบถึงเพชรบูรณ์อะนางรู้มาตลอดทางตั้งแต่เราถึงประมาณสระบุรีที่จอดรถกินข้าวแล้วนางก็เดินตามหลังเรามาตลอดเริ่มเข้าเพชรบูรณ์แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมคนข้างหน้าเรามันเหมือนมันแอบถ่ายเราวะก็ไม่ได้เอะใจก็คิดว่าเขาคงจะถ่ายเซลฟี่เขาละมั้งสรุปก็คืออ่ะ พี่เรื่องเขาเรื่อง
คือตั้งแต่ว่าไหร่
พี่เขานั่งนานแล้ว
แป๊บนึงนะตอนแรกอะก็งงอยู่ใครแม่งถ่ายรูปกูวะตรงเนี้ย ใช่ไหม ไม่ได้ถอนออกมาตั้งแต่เช้าเลยอะ
จะบอกตอนไหนดีคุณไม่ขำมากจริง
จริง แล้วนี่นินทาไปตั้งกี่รอบแล้วเนี่ย
สวัสดีค่ะ
ไม่ค่อยเหนื่อยนะเพราะว่าอากาศมันดี4 วัน 3 คืน ตอนแรกจะเป็น3 วัน 2 คืน ไม่มีรถว่างไปเรานอนบนภูอ่ะ2 คืน คือสุดท้ายเนี่ยมาถึงแล้วเราไม่ได้จองตั๋วกลับเนาะก็เลยโทรถามสรุปก็คือ
เต็ม
เต็มก็เลยต้องอยู่ต่ออีกคืนนึงนี้อีกคืนนึงเราก็เลยกะว่าอ่ะมันหนาวมากแล้วลงมาดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวรอรถแล้วกลับบ้านกันดีกว่าค่ะ
ไปแล้วค่ะ
บาย อ่ะ worst case ค่ะ
ถ้าสมมติว่าพรุ่งนี้มันเต็มอะต้องทำยังไงนะ
แต่คิดว่ามันไม่น่าเต็มนะ
จะไปยากอะไรก็ขึ้นภูทับเบิกอีกรอบนึงจบ
เนี้ย
เรานอนโดมไปแล้ว3 วัน แล้วก็เปลี่ยนเป็นกางเต็นท์
ลาต่อเหรอ
ใช่ ลาเธอได้สักท
เป็นครูที่นี่ไปเลยีค่ะทำงานที่เพชรบูรณ์ไปเลย
ลาออกให้กูโชคดี
เฮ้ยมันเป็นวิธีที่ดีเนาะ
เป็นครูอะนะ
เป็นครู